สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ พบกับผมเต่านินจาอีกรอบหนึ่ง ทาง SSK TV ที่ต้องบอกว่าอีกรอบหนึ่งก็คือเมื่อเช้าออกไปหนึ่งเทปนะ ในรายการ เสร็จแล้วรอบนี้ก็จะออกอีกหนึ่งเทปนะฮะ แล้วก็ใส่เสื้อตัวเดียวกันเลยต้องบอกว่า พบกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ ทาง SSK TV นะครับ อันเนื่องมาจากว่าวันนี้ผมได้รับบทความหนึ่งเป็นที่น่าสนใจครับ เป็นที่น่าสนใจมากๆนะจากท่านคิงโพแดง ที่ได้นำเอาบทความบทนี้นะนำเสนอ และผมได้รับนะ จาก พรรคพวกกันในหลายๆฝ่าย ได้ส่งมาให้แล้วก็บอกว่า คุณเต่านินจาช่วยเอาเรื่องนี้ออกอากาศให้หน่อยนะครับ เพราะเรื่องนี้นอกจากโยงเกี่ยวกับเรื่องของขบวนการทำลายชาติแล้วเนี่ย มันยังโยงไปถึงขบวนการของชาติพันธุ์ หรือ ต่างด้าวนะไม่ใช่ชาติพันธุ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของพวกต่างด้าว นะครับ ที่เป็นอันตรายต่อประเทศชาติและบ้านเมือง และจากบทความตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า รัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยนะที่เพิ่ง ถูกปลดไปเนี่ยแล้วก็ที่จะตั้งใหม่เนี่ยนะฮะ เขาพยายามที่จะทำตรงนี้ให้ได้ เนื่องจากว่าเป็นผลประโยชน์มหาศาลของตัวเขาเอง ไม่ได้เกี่ยวข้องกับประชาชนเลยนะฮะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพี่น้องชาติพันธุ์ ที่ผม กำลังเตรียมทำหนังสือ แจ้งไป หรือทำหนังสือ เพื่อให้เร่งดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง แม้แต่นิดเดียว และจากบทความบทนี้นะฮะท่านจะเห็นว่าใคร ที่รักชาติรักประชาชนบ้าง และใคร ที่มีจิตมุ่งหวังแต่จะทำเกี่ยวกับเรื่องของการทำลายประเทศชาติ และประชาชน เพียงเพื่อหาผลประโยชน์ให้กับตนเอง เนื่องจากได้มีการแจ้งมายังพี่น้องชาวไทยทุกๆคนทั่วประเทศ เพื่อทราบว่า บัดนี้ขบวนการขายชาติได้เกิดขึ้นแล้ว ก่อนอื่น เพจคิงโพแดง ต้องขออภัยลุงป้อม ทำไมเขาต้องขออภัยลุงป้อม เดี๋ยวเราตามไปดูครับ ที่แอบแซวแรงกรณีหยุมหัวนักข่าว ทำไมคิงถึงต้องขออภัย นะ คิงไม่ได้หายไปไหนที่หายไปหลายชั่วโมงเพื่อไปเช็คข่าวว่า ที่มาที่ไปเป็นแบบไหนอย่างไร ถ้าทุกคนพร้อมจะรับรู้เราจะไปทำความเข้าใจพร้อมๆกัน เรื่องของเรื่อง คือ คาสิโน ตัวต้นเหตุสำคัญ ต้องออกตัวก่อนว่าสิ่งที่ลุงป้อมทำเป็นความรุนแรง เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องมากนักในกรณีหยุมหัวนักข่าวสาว แต่ก็ต้องไม่ปฏิเสธว่านักข่าวที่ตั้งคำถาม นั้นมีความจงใจยั่วยุ เพราะนักข่าวรู้ดีว่าอะไรจะเกิดขึ้นก่อนหน้านั้น แต่ประชาชนไม่รู้แต่แฟนเพจคิงโพแดง จะได้รู้ ถ้าจำได้ว่าก่อนหน้า วันที่พรรคร่วมจะยกมือสนับสนุนให้อุ๊งอิ๊งเป็นนายก เสี่ยหนูได้ออกมาแถลงด่วนว่า ไม่เห็นด้วยกับคาสิโน เมื่อได้อ่านร่างที่จะ ยืม มือนะขอมติครม.ทุกอย่างล้วนมีที่มาที่ไป คิงขอซ่อนเนื้อหาสำคัญไว้ในโพสต์นี้ ที่จะไม่มีใครกล้าเปิดเผยมาก่อน ตอนนี้ มีเจ้าของพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง ได้ดีลกับนายทุนจีนและนายทุนต่างประเทศ สำเร็จเรียบร้อยแล้ว นั่นหมายถึงว่าได้มีการแอบดีลกับนายทุนจีนและนายทุนต่างประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านรู้หรือไม่ว่าถ้าพรบคาสิโนนี้ผ่านเมื่อไหร่ ประเทศไทยจะไม่สามารถย้อนกลับมาแก้ไข อะไรได้อีกเลย นั่นคือความเสียหายที่จะเกิดขึ้น อย่างมากมายต่อประเทศไทยนั่นเอง และก่อนหน้าที่เสี่ยหนูจะออกมาแถลงจุดยืนไม่รับกฎหมายฉบับนี้ ลุงป้อมคือตัวหลักที่ทุบโต๊ะ นะ ลุงป้อมหรือว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เป็นผู้ที่ออกมาทุบโต๊ะ ไม่ยอมให้เกิดขึ้น ตอนแรกคิงเองก็ไม่อยากจะเชื่อเพราะด้วยภาพลักษณ์ที่เป็นข่าว ดูแกไม่รู้ประสา บงเบ้งไปวันๆ แต่สุดท้ายในยามหน้าสิวหน้าขวาน ลุงป้อมกลับไม่ยอมให้พรบนี้ผ่าน และนี่แหละครับเป็นที่มาที่ต้องขัดใจกับทาง เลขาพรรค และขัดใจกับ ทักษิณ จนทำท่าว่าตอนนี้พรรคจะแตก เพราะเรื่องนี้ครับ เพราะหัวหน้าพรรคที่ดีลกับต่างประเทศนะข้อมูลที่แน่ชัดคือ จะมีการเปิดคาสิโนทั่วประเทศ 8 จุด นะที่เปิดดีลไปแล้ว จุดละ 10,000 ล้านบาท ซึ่งไม่ใช่งบลงทุนนะเป็นค่าเงินกินเปล่าฟรีๆนะ จุดละ 10,000 ล้านเนี่ยนะครับเป็นจุดที่ได้เงินกินฟรีๆ และอย่างน้อย 3 ราย จ่ายครบจบแล้ว นี่ มีการแอบจ่ายเงินกันแล้วด้วยนะครับ การที่มีเจ้าของพรรคการเมืองหนึ่งพรรค ที่มีสายป่าน หลัก 80,000 ล้าน มันคือการล้างความ สร้างความยั่งยืนให้กับพรรคนั้นชนิด สถาพรหรือมั่นคง เพราะจุดละ 10,000 บาท 10,000 ล้านนะครับ8 จุดก็ 80,000 ล้านครับกินฟรีๆเลย นะฮะ แต่ผลกระทบที่จะตามมาก็คือ ประเทศไทยก็จะเหมือนมาเก๊าเวกัส ซึ่งคิงจะลง detail ในโพสต์ถัดๆไป แต่ย่อๆคือประเทศเราจะเต็มไปด้วยอาชญากรรมต่างชาติ นะจะซ่าในประเทศเรา ในแบบที่ผู้รักษากฎหมายไม่สามารถจัดการอะไรได้ อีกเลย เราต้องใช้ชีวิตร่วมกับมาเฟียจีน และกลุ่มต่างด้าวอื่นๆที่จะทะลักทลายเข้ามาสู่ประเทศไทย ซึ่งในขณะนี้ก็ก่อให้เกิดและก็เห็นเป็นประจักษ์อยู่แล้วว่า มันเริ่มจะเป็นจริง เรื่องของการทำธุรกิจเรื่องของการค้าการขายเรื่องของการเข้ามาเทคโอเวอร์ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมร้านอาหาร นะรีสอร์ท สถานต่างๆโดยทุนจีน เห็นชัดแล้วใช่ไหมครับทุนจีน แล้วก็มีกลุ่มพม่านะ แล้วก็กะเหรี่ยงบางกลุ่ม นะซึ่งเรายังไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มใดกันแน่ หรืออาจจะมีเพียงน้อยนิด ที่ เป็นกะเหรี่ยงอีกสายพันธุ์หนึ่ง หรืออีกชาติพันธุ์หนึ่งเพราะกะเหรี่ยงนั้นมีหลายชาติพันธุ์ครับ ที่กำลังสร้างปัญหาให้กับประเทศไทย นี่ขนาด บ่อนคาสิโนทั้ง8แห่งยังไม่เปิด เราก็ตกอยู่ภายใต้อันตรายจากกลุ่มต่างด้าวแล้ว ในขณะนี้ ส่วนสถานที่จะเปิดนั้นภาคเหนือ2จุดนะอีสาน3จุด ภาคใต้2จุดนะหรือ2จังหวัด ที่เหลือคือภาคกลาง ขอให้พี่น้องชาวไทยโปรดจับตาอย่าให้พรบนี้ผ่านโดยเด็ดขาด ส่วนลุงป้อมก็ต้องรอดูว่าพรรคร่วมอื่นสนับสนุนอุ๊งอิ๊งเป็นนายกเพราะความจำเป็น หรือไม่มีอะไรบางอย่าง หรืออาจจะมีหลายอย่าง จะสนับสนุนพรบคาสิโนนี้ด้วย การให้ผ่านหรือไม่วัดไปเลยใครของจริงกันแน่ ซึ่งจริงๆแล้วลุงป้อมไม่ร่วมก็ได้ แต่ก็จะไม่มีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะคัดค้านให้มากนัก และนี่คือสาเหตุสำคัญที่ทำให้ คนบางคนที่คุมอำนาจรัฐบาลอยู่ในขณะนี้ ถึงขนาดจะไม่มีที่ให้พปชร.หรือพลังประชารัฐ ในการร่วมพรรค หรือการร่วมรัฐบาล หรือถ้ามีการร่วม ก็จะยุแยงตะแคงแย่ให้เกิดการแตกแยกดังที่กำลังเกิดอยู่ในขณะนี้ หรือจะมีก็แค่ท่านธรรมนัส เพราะดันจะไป ขัดลาภชิ้นใหญ่ที่สุดในชีวิต ของเจ้าของพรรคการเมืองคนนั้นนั่นเอง เราจะเห็นนะ ว่าท่านพลเอก ร้อยเอกธรรมนัส ท่านก็ออกมาฟาดงวงฟาดงา อันนี้ผมไม่ได้ไปว่าอะไรท่านนะ ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาก็เป็นรัฐมนตรีมา2 สมัยแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีใครดำเนินการอะไร แต่ในครั้งนี้ครับ มันมีตัวอย่างของ ท่านนายกเศรษฐาทวีสิน ที่ถูกร้องเรื่องของจริยธรรม ดังนั้นรัฐบาลก็อาจจะเกรง หรือพรรคร่วมก็อาจจะกลัว จึงได้มีความพยายามที่จะไม่เสนอชื่อ จนทำให้ท่านร้อยเอกธรรมนัส ไม่พอใจ และก็จะเกิดเป็นสองพวกในหนึ่งพรรค ที่กำลังเกิดอยู่ในขณะนี้ นะครับ เนี่ยคือสิ่งที่สำคัญครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราคนไทยต้องจับตาดู เพราะรัฐบาลชุดนี้ อาจจะเกี่ยวก้อยกันกลับไปดำเนินการ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของบ่อนคาสิโน นะบ่อนคาสิโนเนี่ย ได้เงินกินฟรี นะสถานที่ละ 10,000 ล้าน ได้เงินค่าหัวคิวนะครับ 10,000 ล้าน ฟรีฟรีสบายสบาย สำหรับพรรคใหญ่ที่เป็นแกนนำ8 แห่งก็ได้ไป 80,000 ล้าน และเงินจำนวนนี้ก็จะกลับมาฟาดหัวประชาชนในการตบหน้าแล้วซื้อเสียง ในอนาคตอันไม่ไกลนี้ ถ้ารัฐบาลนี้ไม่ถูกยุบเสียก่อน หรือมีการเปลี่ยนแปลง ที่มากไปกว่านี้ เพราะ ที่สำคัญเนี่ยนะฮะ เราจะเห็นว่าพรรคการเมืองนักการเมืองรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของการ ดูแลแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของพ่อแม่พี่น้องประชาชนแต่อย่างใด แต่พยายามที่จะเดินหน้าทำในสิ่งที่ตนเองคิดว่าตัวเองได้เพียงอย่างเดียว แม้แต่ดิจิตอลวอลเล็ตนะฮะ ก็จะต้องมีการจ้างทำแอป 2-3 หมื่นล้าน เข้ากระเป๋าไปแล้วไม่รู้ของใครบ้าง และหลังจากนั้นเมื่อเอา ไปใช้จ่ายได้จริงนะครับ และจะต้องเอาดิจิตอลไปแลกเป็นเงินสด ก็จะต้องเสียอีก 20-30% เป็นเงินอีกนับแสนล้านเข้ากระเป๋าใคร นั่นคือได้กับได้ แต่ประชาชนจะต้องใช้หนี้ไปชั่วลูกชั่วหลาน นั่นคือหนึ่งโครงการ มาโครงการที่2เกี่ยวกับเรื่องของบ่อนคาสิโน นะครับ ตรงนี้ อย่างที่ผมพูดก็น่าจับตามอง และเรื่องต่อมาก็เรื่องของแลนด์บริดจ์ ที่จะให้เช่าที่ 99 ปี นะในพื้นที่ 300,000 ไร่ ให้กับชาวต่างชาติ ดังนั้นเขาจึงไม่สนใจที่จะดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่ถูกรังควานที่ถูกข่มขู่ จากกลุ่มต่างด้าว ไม่ว่าจะเป็นพม่าหรือ กะเหรี่ยงบางกลุ่มบางพวกบางคนที่กำลังก่อวอร์ดอยู่ในขณะนี้ ถึงขนาดกล้าไลฟ์สดกลางตลาด จำบอนนะ หรือหนองบอนอะไรเนี่ยนะฮะบางบอนนะครับ ว่า จะทำร้ายทำลายสาวไทยทุกคน รวมทั้งชวนพรรคพวกที่อยู่ในต่างถิ่นมาร่วมด้วย และจากการตรวจสอบเขาบอกว่ากะเหรี่ยงพวกนี้ไม่ใช่มาจาก เมียวดี หรือทางแม่สอดจังหวัดตาก ถ้าไม่มาทางนี้ก็จะมีอยู่3ทาง ก็คือกาญจนบุรี นะราชบุรีและเพชรบุรี เพราะมันมีกะเหรี่ยงมีกะเหรี่ยงมีปากกาเกยอมีกะเหรี่ยงโพรงกะเหรี่ยงแดงนะ เขาเป็นกะเหรี่ยงอะไร ต้องไปถามพวกพี่น้องชาวกะเหรี่ยงหรือปากกาเกยอนะด้วยกันว่าคนคนนี้เป็นใคร นี่แหละครับที่ทำให้เราต้องออกมา ต่อต้าน เราออกมา ขอพลังจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนเพื่อขับไล่คนเหล่านี้ออกไปจากประเทศไทย เพราะในขณะนี้เรารับมือหนักมากเกินไป ทั้งกลุ่มต่างด้าวต่างๆเหล่านี้รวมทั้งกลุ่ม ต่างด้าวชาวจีนนะ ที่เข้ามาอย่างเยอะแยะมากมายอยู่ในประเทศไทยในเวลานี้ เข้ามาแย่งอาชีพเข้ามาเป็นมาเฟีย นะเข้ามาเป็นผู้มีอิทธิพล เราจะเห็นว่าบ่อยครั้งที่สร้างปัญหาอาชญากรรมในประเทศเราเพราะประเทศเราให้เข้าง่ายออกง่ายและที่สำคัญ ประเทศไทยเป็นประเทศที่เอาเงินหว่านเจ้าหน้าที่ได้ง่ายที่สุดในโลก ดังนั้นข้าราชการจึงไม่ได้สนใจ ในการทำงานตามหน้าที่ ไม่สนใจ นะเครื่องหมายประดับที่ติดอยู่ในอกในหัว นะที่เป็นสิ่งของพระราชทาน ไม่ใส่ใจเลย ใส่ใจอย่างเดียวว่ากูมีเครื่องแบบกูมีกฎหมายกูมีอาวุธกูมีปืน กูมีอะไรต่อมีอะไร แล้วก็ทำมาหากินกันอย่างสนุกสนาน ประเทศชาติกำลังจะชิบหายล่มจม ถ้าเรายังนิ่งเฉย ถ้าคนไทยยังไม่ตื่น และถ้าคนไทยยังบอกว่าธุระไม่ใช่และที่สำคัญครับ คนไทยยังเห็นแก่เงิน เห็นแก่วาทกรรม เห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้ เลือกนักการเมืองชั่วช้าอัปรีจังไร บางกลุ่มบางพวกบางคนเข้ามาบริหารประเทศ คนไทยจะไร้แผ่นดิน จะไร้ที่ซุกหัวนอน ในอนาคตอันไม่ไกลนี้ ถ้ายังกระทำตัวกันแบบนี้ นี่คือเหตุผลที่ผมต้องการให้คนไทยลุกขึ้นมาต่อสู้ ผมคนเดียวคงทำอะไรไม่ได้ แต่จะได้มากได้น้อยผมก็จะทำ เพราะผมคือคนไทย และผมเองก็เป็นอีกคนหนึ่งที่รักในพี่น้องชาติพันธุ์ เพราะฉะนั้นกลุ่มต่างด้าว กลุ่มใดก็ตาม หรือใครก็ตามที่กระทำต่อชาติต่อบ้านต่อเมืองต่อประเทศนี้ในทางที่เสียหาย เราขอรวมพลังชาวไทยทั้งประเทศ ขับไล่คนเหล่านี้ และจากนี้ไปจับตารัฐบาลจะถูกยุบพรรคการเมืองทุกพรรคในกรณีที่ไปตั้งพรรคที่กักขังนักโทษหรือไม่ ถ้าถูกยุบประเทศเราก็จะมีความปลอดภัย แต่ถ้าไม่ถูกยุบความชิบหายมันจะเกิดขึ้น ถ้ามีการอนุมัติผ่านครม.ตั้งคาสิโนเมื่อไหร่ ประเทศไทยชิบหายอย่างแน่นอนครับ